สวัสดีครับพบกับอเล็กซ์แล้วก็พี่ๆทีมงาน AppDisqus นะครับผมวันนี้พวกเราทุกคนฮะพาเพื่อนๆมาสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ในการเล่นเกมนั่นก็คือเจ้า PlaystationVR หรือ PlayStation Virtual Reality นะครับซึ่งเป็น VR ตัวแรกจากทางฝั่งของ Sony และเป็นตัวที่นักวิจารณ์ต่างประเทศหลายๆรายเนี่ยต่างยืนยันกันเป็นเสียงเดียวว่านี่จะเป็นตัวที่เป็นใบเบิกทางให้กับเจ้า VR ในวงการเกมอย่างแท้จริงนะครับผมวันนี้เรามี case study ฮะเป็นด็อกเตอร์นะครับผมด็อกเตอร์ท่านนี้ฮะไม่ใช่ใครที่ไหนฮะนั่นก็คือคุณโลแอคซิออมนั่นเองที่วันนี้เราจะพาเขามาทดสอบเกมเกมหนึ่งที่เรียกได้ว่าสั่นประสาทและสยองขวัญมากจนคนแถวนี้ตัวใหญ่ซะเปล่าแต่ไม่กล้าเล่นฮะต้องส่งตัวแทนมาแทนฮะไม่รู้ใครนะมีเสียงหัวเราะอยู่แถวนี้ด้วย
มีพาดพิงด้วย
เดี๋ยวเราล องไปดูกันดีกว่าฮะว่าประสบการณ์การเล่นเกมแบบใหม่จากเจ้า PlaystationVR เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะก็เดี๋ยวหลังจากที่ได้เห็นคุณโลเล่นกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับตัว VR กันให้มากขึ้นด้วยฮะตอนนี้ขออนุญาตส่งแท่งมหัศจรรย์นะครับผม PS Move นะครับผมซึ่งจะทำหน้าที่เป็นปืนของเราให้กับด็อกเตอร์ก่อนนะครับผม เรามาเข้าเกมกันดีกว่าครับ
นัดเลยดีกว่า
ถ้าสังเกตดีๆนะครับผมจะเห็นว่าตอนนี้นะครับผมหน้าจอโทรทัศน์ซึ่งเป็นมุมมองที่เรามองเห็นเนี่ยจะเป็นมุมมองซึ่งเป็นยังไงฮะ ซึ่งเป็นมุมมองที่เป็นมุมมองเดียวกับคนเห็นในจอ VR นะครับคือหันซ้ายหันขวาได้เหมือนกัน นะครับ ทีนี้เพื่อความหลอนฮะเพื่อสั่นประสาทมากยิ่งขึ้นเราก็ต้องครอบหูฟังให้ด็อกเตอร์นะครับ ทำประกันชีวิตมาหรือยังพี่
<laughs> ยังไม่เสียบหูฟังครับ
พร้อมนะ เสียบหูฟังฮะ
อืม
เราพาด็อกเตอร์โลมาทดสอบ VR นะครับ PS PlaystationVR นะฮะโดยเกมแรกที่เราเริ่มกันก็คือ
อื ม
Until Dawn Rush of Blood นะครับไม่ต้องพาไปลงทะเล <laughs> ไม่ต้องพาไปลงทะเลก่อนเลย
<laughs>
เริ่มด้วย Until Dawn ก่อน
แค่ title ขึ้นก็ตกใจแล้ว
โอ้โหมันสยองมากนะดูเสียง
หันซ้ายหันขวาบ้างดิพี่โล
โอ้โหเลือด นี่มันเอาเต็มเลยนะเนี่ย อ่าฮะ ทำไงต่อฮะ
ยังไงต่อ
Move ชู move ขึ้น อะไรสองด้านกดด้านหลังฮะพี่โล
กดด้านหลังเพื่อเลือก
นั่นแหละกดด้านหลัง
ด้านหน้าเนี่ย
ด้านหน้ากดด้านหน้าด้านหน้า
ข้างบนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่เอ๊ะเดี๋ยวตรงนี้ปุ่มใหญ่ๆปุ่มใหญ่ๆตรงเดี๋ยวนะไม่ใช่
อ่า
อ๋อ
นี่ นั่นแหละ
อ๋อ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีปุ่มใหญ่ๆเหมือนกันพี่
อืม
พี่ชูครับมันจะ calibrate ก่อน ชูมือไปให้ตรง ชูมือไปให้ตรงแล้วก็กดไอ้ตัวใหญ่ๆตัวเดิม
And test your will. Do we have a winner here today?
คือความ ลื่นไหลของมันแบบ
See the target, shoot the target, and try your best not to die, of course.
ให้ลองจินตนาการว่าแบบนี่คืออยู่ในโลกนั้นเลยใช่ไหม โลซ้ายขวา
If it sounds simple, then by all means,
หน้าหลังเป็นหมด ปะ
ใช่
show me what you're made of.
อืม บนล่างล่ะบนล่าง
All you have to do is point your
โอ้โห
ล่างก็คือคน
เจ
weapon right over here at this sign
นั่งคนนั่งบน รถไฟเหาะ
อ๋อเหรอ
and pull the trigger.
ลองก้มลงดูดิครับจะเห็นขาตัวเอง
อ่า
อืม
โอ้แล้วแบบนี้ฮะสองมือก็คือไฟฉายกับปืนใช่ไหม
เป็นปืนทั้งคู่ครับปืนมีไฟฉายติด
อ๋อ ฮะก็คือไอ้แท่ง
อืม
เขย่าแท่ง
หันษาสองแท่งเนี่ยนะ
เขย่าแท่ง
เขย่าแท่งฮะ
อันนี้ให้ฝึก
อ่า
จะเป็นการ reload แล้วก็จะยิง
อ๋อ reload กระสุนปุ่มล่างยิง
อ๋อ
โอเคนี่
reload กดปุ่มใหญ่ก็ได้ไม่ก็เขย่า
อ่ารี โอเค reload กันโอเค อืม นี่มันเหมือนจริงมากตรงมือมันด้วยนะ โอ้โห ยอมรับเลย น่ากลัวไหมโล
ไม่เล่นต่อหัวเครียด
เออ
โคตรน่ากลัว
ด่านแรกมันยังไม่ค่อยมีอะไรแต่เดี๋ยวลองดูปฏิกิริยาคุณโลเนี่ย
นี่ไม่ค่อยมีอะไรเหรอฮะ
Back in business, hippity-ho. One minute we stop, one minute we go.
ไม่แน่นเนาะ
Just wait and see what's around the bend, and I'll see you when you reach the end.
โอ้
Shoot!
อ๋อ
Uh-oh. Might want to reload.
Reload reload
สวยด้วยนะ
Until Dawn นะครับผมเป็นเกมสำหรับExclusive สำหรับทาง Sony PlayStation นะครับโดยออกให้กับ PlayStation 3 และ PlayStation 4 ในภาคปกตินะฮะโดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งนะครับที่นัดรวมรุ่นกันโดยขึ้นไปที่ภูเขาภูเขาหนึ่งซึ่งเป็นบ้านที่เขานัดรวมรุ่นกันแล้วปรากฏว่ามีการเกิดการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นนะครับเราที่เป็นผู้เล่นเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เล่นในมุมมองของแทบทุกตัวละครแต่ทีนี้เนี่ยทุกการตัดสินใจของเราเนี่ยจะทำให้ส่งผลกับชีวิตของตัวละครนั้นนะฮะว่าจะเป็นหรือจะตายโดยตรงตอนจบจะเหลือตัวละครรอดอยู่กี่ตัวก็อยู่ที่เรานะครับผมแต่ว่าอันนี้ Until Dawn Rush of Blood เนี่ยเป็นภาคเสริมนะฮะซึ่งเป็นภาคที่ทำให้ VR โดยเฉพาะ เราได้กลับมาเจอตัวละครเก่าๆที่เราคุ้นเคยเหมือนเดิมแต่ว่าณมาในครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องมานั่งรถไฟเหาะนะครับผมแล้วก็ยิง พวกสิ่งต่างๆที่โผล่ขึ้นมาถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกภาพ House of Dead ที่เราเล่นกันครับ
พอ ก้มดูมองไม่เห็นหัวตัวเอง
อืม
Kid.
เออเออ เออ
ดูหน้าโดนเลย
อุ้ย
อันนี้ใช้จริง
ตอนนี้คุณโลเก็บปืนจริงแล้ว นะครับ
Looks like we're on the wrong path. It seems we've landed on the old ghost train.
อะไรเนี่ย
จบด่านแรก
ต้องจำใจยอมรับใช่ไหมนี่
นี่ขนาดอยู่นอกจอแล้วเนี่ย สัมภาษณ์คนเล่นดีกว่า
เอาเหรอ
จบด่านแรกครับ เดี๋ยวถอดได้
อืม
ใส่แว่นเล่นได้
อืม
นะฮะ ชัดดีไหมโล
ชัดชัด
เป็นไงฮะ ความรู้สึก
ประทับใจตอนขึ้นชิงไอ้รถไฟเหาะ
อืม
เวลาขึ้นเวลาลงมันให้อารมณ์เหมือน เราเล่นตรงนั้นจริงๆทั้งๆที่เราก็นั่งอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ แยกไม่ออกใช่ไหมฮะ
มันวืบวืบใจมันไปตามนะครับ
เมื่อกี้เห็นแบบเหมือนยิงไปทั่วเลยมันมีเสียงนำทางใช่ไหม
ประมาณ ก็ไม่มีหรอกเห็นตัวไหนเป็นเป้าก็ยิงเพราะว่ามันจะมีเป้าให้เรายิงเหมือนซ้อมฝีมือ
อ๋อ คิดว่า มีอนาคตไหม
เออ
สุดยอด
สุดยอด
คือนี่ก็คือตัวไฮไลท์เลยของวันนี้นะฮะ
ใช่ใช่
นี่ก็คือ PlayStation VR นะครับ
VR
อือฮึ
ก็สวยงามทีเดียวจะเห็นว่าไฟรอบตัวนะครับ
อืม
น้ำหนักเป็นไงโลใส่แล้ว
พอดีไม่รู้สึกว่ามีมันอยู่เลยครับ
ครับ เพราะว่านี่ก็บุ
อืม
นวมตลอดอันเลยนะครับ
ใช่
อันนี้ก็คือ
อันนี้เป็นข้อดีด้วยนะ เป็นข้อดีของโดยส่วนตัวยังไม่เคยลอง
ครับ อืม
Vive แล้วก็ยังไม่เคยลองตัว
ครับ
Oculus แต่ว่าจากที่อ่านวิจารณ์มา
อืม
review ในต่างประเทศเขาบอกว่าข้อดีของตัวนี้ที่เหนือกว่าคู่แข่ง 2 ตัวคือใส่นานได้
ครับ อืม
โดยที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองเพลีย
อืม ครับ
คือเล่นเกมไปได้เรื่อยๆเลย
จริงๆตัวนี้มีลำโพงด้วยเหรอ
ตัวนี้มีไมค์ครับ VR มีไมค์ของมันเอง
อ๋อ
แต่ไม่แน่ใจว่ามันใช้ว่าไมค์ VR หรือไมค์กล้องนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวต้องไปดูข้อมูลเพิ่ม
ครับ มี ปรับอะไรบ้างเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็คือ
ข้างในจะ adjust ภาพได้ ตรงนั้นเอาไว้สำหรับล็อกหัว
ครับ อ๋อ ให้มันกระชับ
ครับแต่ทันทีที่เราล็อกหัวนะครับผมเราห้ามกระชาก
ครับ
เพราะว่าเมื่อเราล็อกหัวปุ๊บเราจะไม่สามารถกระชากออกได้ละ
อืม อืม
มันจะไม่ออกให้ เราต้องกดปุ่มคลายสลักด้านหลัง
อืม อืมอ๋อ
แล้วเราจะสามารถยืดได้
โอเค ถ้าเกิดเรียบร้อยแล้วก็ล็อก
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือหมุนเพื่อล็อกเหรอ
ใช่ อันนี้ต้องแจ้งก่อนเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยที่ดูใช่ที่
อืม ไปดึงจนหัก
พยายามดึง
ดูออนไลน์มาดึงแล้วก็มีปัญหา
แล้วอันนี้คือปุ่มอะไรฮะ
ตรงนั้นคือปุ่มสำหรับการดึงกล้องออกและเข้าครับ
อ๋อ อันนี้คือระยะสายตา
ใช่ครับ เพื่อปรับระยะสายตา
ปรับระยะ
โอเคก็
เหมาะสำหรับคนใส่แว่น เพราะว่า แว่นรองอยู่เขาก็จะยังคงใส่ได้
ก็ที่ให้คุณโลลองเพราะคุณโลนี่สายตาแบบสั้นมากแล้วก็เอียงด้วยนะ
ใช่
สามารถรับชมได้ชัดเนาะ
แม่นแม่น
โอเคเลยนะครับ
อันนี้พี่ไม่ต้องใช้จอยแล้วเอเป็นคนข้างนอกเอจะใช้จอยพี่ใช้ VR ในการเล่น
อืม
ลักษณะของเกมนี้นะครับคุณนพนะครับผมจะทำหน้าที่เป็นก็อดซิลล่านะฮะที่จะคอยทำลายตึกและเมืองนะครับส่วนผู้เล่นที่ไม่ได้ใส่ VR ที่อยู่ข้างนอกนะฮะเขาจะต้องใช้จอยในการพาคนเมืองนะฮะซึ่งเป็นพลเมือง VR เอ้ยเป็นพลเมือง PlayStation Room เนี่ยออกมาจากเมืองให้ได้หนีออกมาให้มากที่สุดนะฮะเดี๋ยวเอจะเล่นเป็นตัวสีแดงนะครับผม พี่นพพร้อมนะครับ
อืม
ในตัวเกมนะตอนนี้นะครับคุณนพ
เห็นพุงไดโนเสาร์ด้วย
ใช่ในตัวเกมนะตอนนี้คุณนพจะเป็นไดโนเสาร์แล้วกำลังบุกเมืองนะฮะคือตัวที่ใส่ VR
อ๋อ
นะฮะส่วนเราคนข้างนอกจะเป็นตัวสี่ตัวนี้ นะครับ
เอา
นั่นคือคุณนพมีเสียงด้วยได้ยินไหมครับนั่นคือเสียงสัตว์
เฮ้ย
เออ
ประหลาด
ก็คือคนละมุมมองนะครับ
พี่นพ
เออ
พูดว่า AppDisqus หน่อยครับ
โอเคอันนี้กันครับ เฮ้ย
มีเสียง
นี่คือเสียงไดโนเสาร์
อันนั้นคือเสียงไดโนเสาร์นะครับ
ไอตัวนี้กวนมากเลยมาใส่สุด
อ้าวพี่นพเอาหัวโขก
หกหอพี่
เฮลิคอปเตอร์ครับ
ไม่ถึงอ่ะ
ขยับเข้าไปอีก
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งทำตามติดได้ไหมไม่ได้เสียดาย
พี่เอาหัวโขกตึกเอาหัวโขกตึกพี่ต้องฆ่า
อ๋อ เออ เฮ้ยน่ารักมาก
ทำท่าเป็นไดโนเสาร์หน่อยเสียง
ทำไมไม่มีมือเหรอ
ไม่ที่มือไดโนเสาร์มันตัวใหญ่ขึ้นด้วยนะ
เหรอ
ใช่พี่ลองยืนดูฮะ
โอ้โหดูยักษ์มากเฮ้ย แล้วเราเดินไปทางอื่นได้ไหมอ่ะ
ไม่อันนี้มันเป็นเกมเป็นมินิเกม
อ๋อแล้วนี่เขาเข้าแถวหนีกันนะ เฮ้ยมันน่ารักมากๆเลยอ่ะ
คนที่เข้าแถวหนีข้างนอกคือ A นะพี่ A เป็นคนบังคับใช่ครับ
เอาเหรอ แล้วเรา
เนี่ย
เออ
นี่คือด่านบอสนะพี่จะเป็นบอส A จะเป็นคนปราบบอส
นี่คืออะไร
ที่ต้องหลบของที่ปามา
เอาเหรอ
คนที่
เอาดี เฮ้ยแปลงร่างด้วย
คนที่เอช่วยมาเขาจะโยนของมาให้เอปาใส่พี่
อ๋อแล้วพี่ทำอะไรอ่ะ
พี่ก็จะต้องหลบ
ไอ้ตื้ออ๋อเอาหัวหลบ โยนเร็วอ่ะ เอาแล้วสู้มันยังไงอ่ะ
โขกพี่โขกเฮลิคอปเตอร์
ไหน
โขกเฮลิคอปเตอร์ใส่
โดนอีกแล้ว
โอ้โห footwork ดีมากเลยเนี่ย เอาจริงตกน้ำเลย เฮ้ยตอนนี้คุณเป็นไดโนเสาร์แต่ในนี้มันเป็นอันนี้
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยมันขึ้นมาจากน้
เออจอจริงกับจอเธอคนละอันเลย
มีเสียง
ไดโนเสาร์เสียงตอแหล
ำทำไงอะหัวโขกเหรอ
เกมนี้เล่นด้วยกันได้5คนนะครับ โดยถ้าเรามี 4จอย
อืม
4 คนจะช่วยกันวิ่งข้างนอก ส่วนอีกคนหนึ่งที่ใส่
อืม
VR จะเป็นก็อดซิลล่า
อืม
นะฮะ
โอ้ยอดเยี่ยมมาก อ่ะถอดหน่อยถอด
เดี๋ยว ให้ดูอีกเกมอันนี้พอเล่นจบเขาก็จะถ่ายรูปภาพรวมสนุกเอาไว้นะฮะพี่อ้อ
อ๋อมา
ทีนี้ให้ดูอีกหนึ่งเกมฮะที่จะเป็นอนาคตของเกม
อ่ะ
VR นะครับ
อืม
พี่นกสไลด์
นี่คือผมชอบมากมันเห็นจอยในแว่นด้วยนะคือเนี่ย
ใช่
ผมจะบอกว่ามันเปิดโลกทัศน์มากเลยนะ เอาเกมไหนดี
เอาเกมข้างบนฮะข้างบน
เนี่ยเหรอ
นั่นแหละดึงลงมาเลยฮะอันนี้จะเป็น เขานิยามกันว่ามันจะเป็นมาริโอใน VR นะครับคือต่อไปถ้ามีเกมมาริโอเนี่ย VR จะสามารถทำให้มันเป็นแบบนี้ได้
อืม
นะฮะกดเข้าไปเลยฮะ
แล้วมันจะมีมาริโอใน VR เหรอ
มันอาจจะไม่เป็นมาริโอแต่เป็นเกม platformer เหมือนกัน
อ๋อ โอเค
เกมนี้จะเล่นได้2คนนะครับ
ครับ
โดยที่คนคนหนึ่งจะเป็นมุมมองใน VR ส่วนเราจะเป็นมุมมองข้างนอกเราต้องช่วยกัน
อืม อ้าวนั่นใครฮะ
อันนั้นเมื่อวาน <laughs> เราต้องช่วยกันแบบช่วยกันเพื่อที่อยากไปให้ถึงจุดหมายปลายทางครับ
<laughs> ไอ้ยถามนิดนึง แล้ว VR นี่เล่นได้พร้อมกันกี่จอกี่
ได้จอเดียวฮะอนุญาต VR แค่จอเดียว
อ๋อ โอเคอันนี้ลุยเลยนะ
ครับ ครับ อันนี้นั่งได้ครับ อันนี้นั่งได้ใช่ นั่งเลยฮะ
โอ้โห น่ารักเลยนะฮะ
อืม โลกมาริโอ
โอ้จอยแปลงร่าง
หนีก็ออกครับหนีก็ออก พี่นกก็จะบังคับเป็นตัวสีฟ้านะครับ
อืม อ๋อนี่ก็คือเป็นตัวละครตัวเราวิ่งรอบตัวเราโอ้แต่เขามองเราด้วยนะเนี่ย
ใช่ ใช่ครับเขาจะมองเรา
อืม
โอ้ก็ตกเหว
ตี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 ได้ หลายหลายคน
โอ้ ทำไงฮะ ต่อยเหรอ
ต่อยฮะต่อย
ต่อยไงฮะ
กดสี่เหลี่ยมฮะ
โอ้
หลายๆคนจะมองว่าภาพมันอาจจะดูไม่สวยแต่ว่าอยากจะบอกว่าภาพที่เห็นใน VR จะเป็นอีกแบบนึงเลยนะครับจะไม่เหมือนในจอโทรทัศน์ใช่
อุ้ยสวยมากในนี้น่ารักมาก อุ้ยเตะได้ด้วย
เตะพวกเดียวกัน
เขาจะเตะเข้ามาเก็บไว้ในจอยพี่ไงให้พี่ก้มดู
อ๋อ
ยึดกับอะไรอะฮะ
ตะขอไงข้างหน้า
อ๋อ
เล็งไปก่อนฮะเล็งไป
โดดลงไปเลยเหรอ
ไม่เล็งไปแล้วก็ยึดตะขอ
อ๋อนี่คือเล็งจากตัวจอยอ๋อ
ใช่ใช่กระโดดขึ้นไต่ตะขอฮะ
โอ้โหน่ารักมาก
นี่คือความ create นะครับที่ sony เขาทำให้เห็นว่ามันสามารถทำเกมอะไรได้บ้าง
โอ้จะบอกว่า
กับ VR
ลึกด้วยนะ เอ้ย
PlaystationVR นะครับผมถือเป็นตัวที่3นะฮะของวงการ VR จาก 3 ค่ายยักษ์นะครับเราไม่นับค่ายอื่นๆที่ไม่ใช่ค่ายใหญ่นะฮะโดย 3 ค่ายยักษ์ที่เรานับมีอะไรบ้างตัวแรกเลยเป็น Oculus นะครับผมซึ่งเป็นหนึ่งในค่ายที่ได้รับการสนับสนุนโดย Facebook นะฮะอย่างที่ 2 คือ Vive ซึ่งเป็นการสนับสนุนจากทางฝั่งของ HTC นะครับผมแล้วก็ตัวล่าสุดตัวนี้ฮะก็คือตัว Sony PlaystationVR ซึ่งเป็นตัว VR ตัวแรกของทางฝั่ง Sony ที่จะต้องเอามาเล่นกับเจ้า PlayStation 4 ซึ่งเป็นคอนโซลตัวล่าสุดของทาง Sony เช่นเดียวกันนะครับผมโดยเจ้า PlaystationVR เนี่ยจะสามารถใช้งานได้กับตัว PlayStation 4 นะครับผมรุ่นแรกแล้วก็รุ่นที่กำลังจะออกมานั่นก็คือ PlayStation 4 Pro ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวถ้ายังไงนะฮะเอขออนุญาตพามาทำความรู้จักกับ การเชื่อมต่อของเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้กันนิดนึงดีกว่านะครับผมโดยถ้าเกิดว่าเป็นในประเทศไทยนะฮะชุด bundle ที่มีขายณตอนแรกนะฮะ Day 1 ที่ออกมานะครับจะมีกล้อง นะครับซึ่งกล้องเนี่ยตัวนี้ที่ติดอยู่จะเป็นกล้องรุ่นเก่าแต่จริงๆแล้วมันจะมีกล้องรุ่นใหม่ที่แถมมาในกล่องซึ่งเอไม่ได้ใช้เพราะว่าเอมีรุ่นเก่าอยู่แล้ว นะครับผมนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีตัวกล่องตัวนี้ครับ ชี้ให้เห็นกันใกล้ๆ กล่องตัวนี้หน้าตาคล้ายๆกับเจ้า PlayStation นะครับผมเป็นกล่องที่จะคอยเสียบสัญญาณภาพและเสียงจากทางเจ้าตัว VR นะครับผมและประมวลผลไม่ใช่ประมวลผลแล้วก็เชื่อมต่อเข้าไปยังเจ้า PlayStation 4 นะฮะ อันนี้คือ 2 อย่างที่เราจะได้มาใน Day 1 นะครับผมก็จะมีตัวกล้องนะฮะแล้วก็มีชุดของ VR นะครับผมซึ่งเป็นชุด bundle ชุดนี้เนี่ยราคาเปิดขายในบ้านเราจะอยู่ที่ 17,990 บาทนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการสั่งจองตอนแรกเนี่ยจะอยู่ในราคาที่ 16,990 บาท แต่ถ้าใครคิดว่ามีกล้องอยู่แล้วไม่อยากได้กล้องแล้ว ซื้อเฉพาะเจ้า VR อย่างเดียวก็ได้นะฮะโดยราคาของ VR นั้นจะอยู่ที่ 15,990 บาทครับก็ถูกลงมาประมาณ 1,000 บาทนะครับผม ทีนี้เนี่ยเมื่อเรามีอุปกรณ์ทุกอย่างครบแล้ว เราก็ยังคงไม่สามารถที่จะเล่นเกมจากทาง PlaystationVR ได้ เพราะว่าถ้าเราไม่มีพระเอกของงานอย่างเจ้า PlayStation 4 นะครับ ดังนั้นเครื่องคอนโซลอย่าง PlayStation 4 เนี่ย ถือว่าจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง รวมราคา 2 ตัวเข้าด้วยกันนะฮะ จะตกอยู่ที่ประมาณ 30,000 กับอีกนิดๆนะครับผมแต่ถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่สุดยอดเหนือชั้นขึ้นไปจริงๆนะฮะเรายังขาดอีก 1 อุปกรณ์ไม่ได้เลย นั่นก็คืออุปกรณ์เสริมอย่างเจ้า PlayStation Move หรือแท่งหรรษาที่เรียกกัน ซึ่ง PlayStation Move ตัวนี้เนี่ยออกจำหน่ายมาตั้งแต่ในสมัยของรุ่น PlayStation 3 แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นที่นิยมเท่าที่ควร เพราะว่า Move เนี่ยเรียกได้ว่ายังคงไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ได้ดีอย่างที่เจ้า Wii Remote ทำได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้อนาคตของ Move เนี่ยแทบจะดับไปแล้ว แต่ Sony ก็เอา Move กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งในยุคของ VR ซึ่งเรียกได้ว่าถ้าใครขาดเจ้า PlayStation Move จะไม่สามารถได้ประสบการณ์จาก PlaystationVR ที่เต็มที่อย่างแน่นอนครับ อย่างที่อเล็กซ์แจ้งไปในตอนต้นนะครับผมว่าเจ้า PlaystationVR เนี่ยเมื่อรวมร่างกับ PlayStation 4 แล้วเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าๆเท่านั้นเอง ซึ่งต่างจากคู่แข่งในตลาด ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่อีก 2 เจ้าอย่าง HTC Vive นะครับผมแล้วก็ Oculus Rift มากๆ เพราะว่า 2 เจ้าเนี่ยรวมกันแล้วกับคอมพิวเตอร์ที่เขาจะต้องเอามาเพื่อใช้เล่น 2 ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราคาหลักแสนเลยทีเดียวนะครับผมดังนั้นเนี่ยเจ้า PlaystationVR จึงถือเป็น movement จากทาง Sony นะฮะที่ต้องการที่จะเผยแพร่วัฒนธรรม VR เนี่ยให้เข้าไปในตลาดของเกมเมอร์ที่แพร่หลายแล้วก็เป็นตลาดกลางได้มากยิ่งขึ้น ไม่เฉพาะตลาดสูงเท่านั้นเหมือน 2 ค่ายที่ทำออกมานะครับ แต่ข้อเสียของเจ้า PlaystationVR ตัวนี้ก็ยังมี ซึ่งเรียกได้ว่าอาจจะเป็นข้อเสียหลักของทุกๆ VR ทุกๆ ค่ายเลยดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของสาย นะครับ เพราะว่ายิ่งอยากที่จะได้ภาพที่คมชัดมากเท่าไหร่นะฮะ Sony ก็อาจจะจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีสายในการเชื่อมต่อระหว่างตัวกล่องกับตัว VR ทำให้เวลาเล่นเกมเนี่ยมันเกิดปัญหาเรื่องที่ว่าเราไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้สะดวกมากยิ่งนักนะครับผมแต่ถ้าใครกำลังเปรียบเทียบกับแบบไร้สายอย่างใน Gear VR ของทาง Samsung อยู่เนี่ยอยากที่จะให้มองเป็นอีกคนละสเกลกันเลย เพราะว่าเจ้าพวกนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้การประมวลผล สูงมากนักนะครับ แต่ว่าเจ้า VR อย่าง PSVR เนี่ยตัวนี้เนี่ยเขามีหน้าจอของตัวเขาเองนะเขาจำเป็นที่จะต้องมีไฟเลี้ยงที่สำคัญในเรื่องของระบบของเขาเนี่ยมีความซับซ้อนแล้วก็มีความสวยงามมากกว่า Gear VR เยอะ รวมทั้งตัวกล้องที่เขาเอามาใช้เป็นอุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับผมมันสามารถที่จะจับระยะการมองเห็นตัวเชื่อมต่อกับตัว VR ของเราได้กว้างมากทำให้เราสามารถที่จะเดินเคลื่อนไหวในฉากจริงได้นะครับเมื่อจำเป็นที่จะต้องเล่นจริง อย่างที่แจ้งไปฮะ หากตัวต่อไปมีการพัฒนาปรับปรุงเรื่องสายขึ้นมาเนี่ย เจ้า PlaystationVR คงจะเป็นหนึ่งใน VR ที่เปิดโลกทัศน์ให้กับคนที่กำลังสนใจเทคโนโลยี VR หรือ Virtual Reality ให้ได้เข้ามาสนใจและเข้ามาลงทุนกับเทคโนโลยีนี้ได้อย่างมากอย่างแน่นอนครับ
เดี๋ยวฟังนี้ฟังนี้แล้วไอ้นี่มันใครวะเนี่ย
ศัตรูศัตรู
โอ้ มันไม่โดน50สักที ไม่โดน
แต่มันเข้าสวยมากเลยนะ
นิ่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
โอ้ย
พี่นพไม่ได้เล่นกับเขาไปตกใจอะไร
มึงดูหนังผีสองมิติไม่กลัว
ตอนนี้เล่นหนักกันนี้อีกนะ
โอ้
จริงเหรอ
เออ โย่หูฟังออกเอาหูฟังออก
เหี้ย หมู นั่งหลอนด้วยนะแม่งมันร้องอยู่ข้างๆหู เฮ้ย เชี่ยอย่าบอกนะมันสว่าน เฮ้ย นี่คือหมูยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย เชี่ย โอ้โหย
แล้วคนเล่นเห็นหน้าคนนะ